อาจารย์เอ จักรพรรดิแจงดราม่าคลิปลูกศิษย์ก้มหมอบกราบเชื่อรักศรัทธา อาจารย์เอ จักรพรรดิแจงดราม่าคลิปลูกศิษย์ก้มหมอบกราบยันไม่เคยบังคับแต่คือความรักความศรัทธาที่ศิษย์มีให้ จากประเด็นดราม่ากรณีเพจอีซ้อขยี้ข่าวแชร์คลิปคนแห่หมอบกราบอาจารย์เอ จักรพรรดิพร้อมตั้งคำถามทำไมต้องหมอบกราบเขาคือใครอยู่วรรณะไหนซึ่งภาพจากคลิปเป็นชายรายหนึ่งในชุดสีฟ้านั่งรถหรูหรามีคนประกบดูแลใกล้ชิดคอยถือร่มให้อีกทั้งยังมีพรมปูรอรับจากรถท่ามกลางผู้คนที่นั่งพนมมือไหว้ต้อนรับบางรายมีพวงมาลัยมามอบให้ ภายหลังจากคลิปดังกล่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็ทำเอาใส่หลายคนสงสัยและอยากรู้ถึงประวัติความเป็นมาของคนดังกล่าวนี้ว่าเป็นใครเหตุใดจึงมีผู้คนมารอกราบไหว้และมีโรคจิตเป็นจำนวนมาก ล่าสุดวันนี้ 13 มีนาคม 67 เวลา 11 นาฬิกาอาจารย์เอ จักรพรรดิเปิดสำนักเทวาลัยให้สื่อมวลชนได้ซักถามข้อเท็จจริงและได้มีการทำความรู้จักกับอาจารย์พร้อมเปิดประวัติความเป็นมารวมไปถึงชี้แจ้งประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้น โดยอาจารย์เอ จักรพรรดิเปิดเผยว่าตนเป็นอาจารย์และเป็นคนคนหนึ่งที่เกิดมาเหมือนคนทั่วไปเกิดจากครอบครัวชาวนา พ่อของอาจารย์มีตาข้างเดียวแล้วก็เลี้ยงอาจารย์มาอย่างดีให้การศึกษามาโดยตลอด อาจารย์เกิดมาไม่ได้มีโอกาสในชีวิตมากมาย จึงพยายามที่จะทำงานทุกอย่างที่สามารถทำได้ต่อสู้ชีวิตมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นพนักงานร้านเช่า VCD ตั้งโต๊ะขายโทรศัพท์ขายเสื้อผ้าร้านเสริมสวยต่างๆแต่ที่คนรู้จักอาจารย์มากที่สุดน่าจะเป็นช่วงที่ขายสบู่นีออน สำหรับประเด็นดราม่าคนแห่หมอบกราบนั้นอย่างแรกอาจารย์ขออธิบายว่าอาจารย์ไม่เคยมีกฎระเบียบว่าทุกคนมาถึงแล้วต้องกราบไหว้อาจารย์ต้องนั่งกับพื้นต้องหมอบหรือต้องคานลูกศิษย์ที่นี่จะทราบกันดีเคยมีคนบอกว่าไม่เหมาะสมอาจารย์ก็ระมัดระวังเรื่องนี้เป็นอย่างมากที่ผ่านมาอาจารย์ไลฟ์สดแจ้งลูกศิษย์ว่าหากมาหาอาจารย์ยืนได้ตามปกติทุกคนที่มาถ่ายรูปกับอาจารย์ก็จะทราบดีว่าอาจารย์บอกเสมอว่าให้ยืนได้แต่ท้ายสุดแล้วมันคือความรักความศรัทธาที่ลูกศิษย์มีต่ออาจารย์ สำหรับพรมแดงที่ปรากฏอยู่ในคลิปแท้จริงแล้วเป็นพรมเช็ดเท้าส่วนพรมสีน้ำเงินนั้นปูไว้สำหรับให้ลูกศิษย์ลูกหาที่มาที่เทวาลัยแห่งนี้รู้สึกเดินสบายเท้าไม่ร้อนร่มรื่น ส่วนจะไปกำชับลูกศิษย์หรือไม่นั้นอาจารย์คงไม่ไปกำชับเพราะมันเป็นการแสดงออกถึงความรักถ้าไปห้ามนั้นหมายถึงกฎเกณฑ์เพราะฉะนั้นเขาอยากแสดงออกความรักเขาทำได้แต่ให้รู้ไว้ว่าอาจารย์ไม่ได้เรียกร้องให้ทุกคนจะต้องแสดงออกแบบนั้นแต่ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์ที่ทำให้ตนได้กลับมาศึกษาตนเองเข้าใจตนเองและถามกับตนเองว่าเราจะสามารถดีขึ้นได้อย่างไรบ้าง สำหรับจุดเริ่มต้นของการมาเป็นอาจารย์เอ จักรพรรดิอยู่ในช่วงที่อาจารย์เคยล้มละลายมาก่อนผิดพลาดทางธุรกิจซึ่งอาจารย์ได้ไปบนบานศาลกล่าวกับครูบาอาจารย์ว่าหากสามารถผ่านพ้นช่วงวิกฤตนี้ไปได้และได้ทุกอย่างกลับคืนมาจะดำรงตนในสายนี้เป็นตัวแทนของเทพท้ายเทวาครูบาอาจารย์ในการสื่อสารเรื่องศรัทธาต่างๆเหล่านี้ให้กับผู้คนได้รู้จักซึ่งก็ถือเป็นเรื่องปาฏิหาริย์ที่อาจารย์ได้ไปที่ศาลล้มละลายกลางแล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้อาจารย์ได้ทุกอย่างกลับคืนมา ขณะเดียวกันในวันนี้ทีมข่าวยังได้สอบถามกับลูกศิษย์ลูกหาประชาชนที่เดินทางมาไหว้สักการะองค์เทพต่างๆถึงพลังศรัทธาที่มีต่อตัวอาจารย์เอจักรพรรดิโดยคุณดาและคุณแพทเดินทางมาจากสมุทรปราการและใจกลางเมืององค์กรุงบอกกับทีมข่าวว่าอาจารย์เอจักรพรรดิเป็นอาจารย์ที่ดีที่สุดไม่เคยเรียกร้องลูกศิษย์ทุกคนจะทราบกันดีลูกศิษย์ให้กันด้วยความเต็มใจต้องคนที่สัมผัสเท่านั้นจะรู้ว่าความจริงเป็นอย่างไร ส่วนตัวไม่ได้โกรธกับสังคมที่ดราม่าต่ออาจารย์เพราะเข้าใจได้ว่าคนเราไม่ได้คิดเหมือนกันหมดแต่หากคุณได้มาสัมผัสอาจารย์ด้วยตนเองแล้วคุณจะรู้ว่าอาจารย์เป็นคนแบบไหนเป็นคนที่น่ารักมีแต่ให้มีหลักการในดำเนินชีวิตให้กำลังใจให้อาชีพมีแต่พลังบวกทั้งคุณดาและคุณแพทถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ต่างเล่าประสบการณ์ชีวิตที่ก่อนหน้านี้เคยดำดิ่งมาด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือแต่หลังจากได้มาพบกับอาจารย์เอจักรพรรดิแล้วชีวิตดีขึ้น